ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้เอาสินค้าเกี่ยวกับ Smart Home มารีวิวให้ชมอีกตัวหนึ่งนะครับ สินค้าตัวนี้เป็น ตัวเปิดผ้าม่านปิดผ้าม่านอัตโนมัตินะครับ ผ่านมือถือแล้วก็ผ่านรีโมทนะครับ เป็นสินค้าที่ทางร้านส่งมาให้ทดสอบแล้วก็รีวิวแนะนำท่านผู้ชมนะครับ สำหรับสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าใหม่นะครับ ผลิตมาค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนะครับ ก็เลยได้สินค้ามาแนะนำให้ชมกัน เป็นตัวเปิดผ้าม่านแบบโซ่นะครับ จะเป็นผ้าม่านเปิดข้าง หรือเป็นผ้าม่านดึงรูดขึ้นลงก็ได้นะครับ ออกแบบมาเพื่อที่จะให้เสียงเบานะครับ แล้วก็สามารถที่จะจำ สถานะหรือขอบเขตสูงสุดต่ำสุดจำลงใน memory ได้นะครับ เราก็สามารถกดได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณ RF 433 Zigbee หรือ Bluetooth นะครับ แล้วก็สามารถควบคุมเป็นเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ inching ได้ก็คือกดแล้วค้างเอาไว้ เปิดลงมาอยู่ในสถานะไหน แล้วก็สามารถที่หยุดอยู่ตรงนั้นได้นั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถที่จะรองรับ หลายๆแบบนะครับผ้าม่านหลายๆแบบ แต่ต้องเป็นผ้าม่านแบบโซ่นะครับ ก็คือเป็นหมุดๆนั่นแหละนะครับ มีโลโก้ตรงนี้เป็น Rinnconnect น่าจะเป็นโลโก้ของเว็บไซต์เขานั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ ตัวกล่องเป็นรุ่น ZM85EL-1Z ตัวนี้นะครับ มาดูสินค้ากันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ สินค้ามาพร้อมกับคู่มือภาษาอังกฤษ เป็นผิวมันดูดีเข้าใจง่ายนะครับ มีขั้นตอนมีรูปติดตั้งง่ายนะครับเนี่ย จริงๆก็ดูตามคลิปนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ถัดมาตัวนี้เป็นรีโมทนะครับ เดี๋ยวผมวางไว้ก่อนนะ แล้วก็มีสายไฟ เป็นแบบตัวต่อนะครับ เพื่อเพิ่มระยะเท่านั้นเอง แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ จะเป็นตัวนี้ เพื่อให้รองรับกับโซ่หลายๆ แบบหลายๆ ชนิดนะครับ หมดละ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ผม ติดตั้งอยู่ข้างนอกตัวนี้อะแดปเตอร์ไม่ได้แถมมานะครับอะแดปเตอร์เป็น 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ แล้วเขาจะแปลงด้วยอะแดปเตอร์ของเขาเองเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะให้ output ที่ 8.4 โวลต์ 800 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้เฉพาะของเขานะ เพื่อที่จะชาร์จแบตเตอรี่ ตัวนี้มีแบตในตัว แบตตัวนี้สามารถใช้ได้ยาวนาน ผมใช้มา น่าจะ 4-5 วันแล้วนะครับ แบตเตอรี่ลดไปนิดเดียวเอง ไม่แน่ใจว่าผมใช้น้อยไปหรือเปล่า จริงๆก็เปิดปิดทุกวันนะครับ ก็แบตเตอรี่ถือว่าทนนะ ไม่จำเป็นต้องเสียบสายชาร์จทิ้งไว้ก็ได้ เราชาร์จแล้วก็เอาไปติดตั้งนะครับ หรือจะเสียบก็ได้นะ แต่ผมว่ามันไม่จำเป็นนะครับ ส่วนแรกเนี่ย สายไฟตัวนี้เขาแถมมาด้วยนะครับ ดูชัดๆหน่อยนึง ก็ DC 5 โวลต์ 2 แอมป์เป็น Input นะครับ Output ออกมาเป็น 8.4 800 มิลลิแอมป์เพื่อที่จะชาร์จแบตตัวนี้ เนี่ยผมชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับ ชาร์จตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 90% อะแดปเตอร์ตัวนี้อะแดปเตอร์ทั่วไปนะครับ คุณต้องหามาเองนะ เป็นอะแดปเตอร์มือถือก็ได้ แต่ต้อง output 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ นี่นะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ถอดออกเลย เขาจะมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่อยู่ในแอปบอกนะครับ ว่าแบตเตอรี่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ แล้วก็มาดูตัวเครื่อง ตัวเครื่องเป็นสีขาว การทำงานค่อนข้างเงียบ ขนาดใหญ่เท่ามือเนี่ยนะครับ ดูใกล้ๆ ตรงนี้สามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้เนี่ยผมใช้งานไปแล้ว ของผมเป็นแบบรูด เดี๋ยวจะสาธิตให้ชมใกล้ๆนะครับ สามารถถอดเปลี่ยนแบบนี้ได้เลย ตรงนี้จะมีบากอยู่นะครับ คุณสามารถเอาแต่ละรุ่นมาได้ เนี่ยจะมีหลายๆขนาดคุณก็ไปวัดกับของคุณแล้วก็เลือกให้ถูกต้องเท่านั้นเองนะครับ บากตรงนี้เสียบเข้าไปเลย สามารถที่จะหมุนได้แล้วนะครับนี่นะ คุณสามารถที่จะกดหยุดแล้วก็หมุนกลับด้านไปนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดตั้ง limit เอาไว้คือตั้งขอบเขต ม่านสุดด้านบนและม่านสุดด้านล่าง เขาก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาให้ผ่านการควบคุมรีโมทนะครับ ด้านหลังก็จะมีตัวสติกเกอร์ยี่ห้อ Zemismart นะครับ มีสเปคตามนี้ แล้วก็เขาบอกว่าในการชาร์จครั้งแรกจะต้องชาร์จทิ้งไว้ 6 ชั่วโมงเพื่อให้แบตเต็มนะครับ ผมชาร์จไปเรียบร้อยแล้ว จริงๆ ตรงนี้มีรางด้วย ผมติดรางที่ผนังไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัน สามารถที่จะติดแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ แนะนำว่าให้ติดเผื่อการเลื่อนลงด้วย เพราะว่าบางทีใช้ไปนานๆ โซ่เราอาจจะยืดอะไรพวกนี้ แล้วก็ติดเผื่อด้วย เผื่อที่จะเลื่อนลงเลื่อนลงเพื่อดึงโซ่ให้มันตึงนะครับ วิธีติดนะ ด้านล่างก็จะมี USB ที่เป็น Micro USB สำหรับชาร์จ มีตัว Reset ตรงนี้นะครับ เล็กๆ ตรงนี้เป็นช่อง Reset มีช่องไฟ เนี่ยไฟ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิด ถ้าเราจะไม่ใช้งานเลยนะครับ ก็คือตัดไฟเลยก็เลื่อนไปเลื่อนมา เลื่อนไปทางซ้ายเปิด เลื่อนขวาปิดนะครับ มีฝาครอบมาให้ ก็จะมีตรงนี้จะมีโซ่ขึ้นมาเป็นแบบโซ่ ถามว่าแล้วโซ่แบบไหนบ้างที่รองรับนะครับ มาดูตัวโซ่กันนิดหน่อยนี่นะครับ ที่เขาเขียนไว้ให้จะมีส่วนประกอบชัดเจนนะครับ ปุ่มอะไรบ้าง ปุ่มเลื่อนขึ้น ปุ่มเลื่อนลงนะครับ ปุ่มหยุด แล้วก็มี power มีช่องชาร์จ ไฟ DC 8.4 มี Indicator แล้วก็มีตัว Set Key นะครับ แล้วก็มีล็อกนะครับสำหรับตรงนี้ก็จะมี Base Wheel นะครับ ก็คือตัวหมุนนั่นเอง แล้วก็โซ่ที่เขารองรับได้นะครับเนี่ย คุณก็เลือกตัว เฟืองให้เหมาะกับโซ่โดยวัดขนาดก่อนใส่เท่านั้นเอง ด้านล่างก็จะมีปุ่มรีโมทนะครับ ประมาณนี้นะ ในส่วนของรีโมทมาพร้อมฐาน จะมีฐานมาให้นี่นะครับ ติดแบบนี้ ก็วางเป็น RF 433 คุยกับเครื่องนะครับ จะมีปุ่มอยู่เป็นเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดคุณตั้งขอบเขตสูงสุดแล้วก็ต่ำสุดแล้ว เปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยจะง่ายนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเลื่อนขึ้นเปิดสูงสุดเนี่ย ไปทางนี้คือเปิด จริงๆ สลับด้านได้ สลับมอเตอร์ได้ผ่านแอปบนมือถือ ถ้าเกิดกดสุดก็ไม่ต้องสนใจครับ เปิดไว้แบบนี้แหละ แล้วถึงเวลาเขาเลื่อนสุดเขาก็จะหยุดเอง ถ้าเกิดปิดก็กดด้านนี้สุด เขาก็จะหยุดเองตามที่เราตั้งนะครับ มี กดปุ่มตรงนี้จะเป็นการตั้งค่านะครับ วิธีตั้งค่า เดี๋ยวเราไปดูในคลิปถัดไปเพราะว่ามันจะยาวนะครับ จริงๆตั้งค่าง่ายมากเพื่อเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับ ในการตั้งค่าเบื้องต้นก็คือ เราจะใช้ตัวนี้ในการกด ถ้ากด 1 ครั้งแก๊กครั้งหนึ่งตรงนี้เราก็กดปุ่มตรงนี้เพื่อ pair นะครับ ก็เสร็จแล้ว ถ้าเกิดว่าเราจะเชื่อมต่อ กับมือถือนะครับ ก็ให้กดปุ่มนี้ 3 ครั้ง 1 2 3 แล้วก็เชื่อมต่อผ่านแอป ผ่านตัว Zigbee หรือจะเป็นบลูทูธก็ได้นะครับ มาดูในแอปกัน ผมเชื่อมต่อแล้วเพื่อให้ความรวดเร็วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Zemismart Zigbee Roller Motor นะครับ คุยผ่าน Zigbee Gateway ผมมี Zigbee Gateway อยู่แล้วที่บ้านนะครับ ก็สามารถที่จะสแกนหาแล้วเชื่อมอุปกรณ์ได้เลย ในการสแกนนะครับต้องใช้ Zigbee Gateway ตัวนี้ของผมเป็น Multi Gateway รับได้ทั้ง Zigbee แล้วก็ Bluetooth นะครับเนี่ยจะมี 2 ฝั่งนะ คุณก็เลือกใช้ ตามชอบนะครับ จริงๆ Bluetooth ก็ได้ แต่ของผมเนี่ยเป็น Zigbee ตัวนี้นะครับ แค่กด Add แล้วก็เลือก Add New Device เท่านั้นเองนะครับ หลังจากนั้นคุณก็มากด ตรงนี้ ช่องเล็กๆตรงนี้นะครับ ใช้ไขควงจิ้ม 3 ครั้ง 1 2 3 สักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขาจะสแกนแล้วก็เจอเอง ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกันในคลิปหน้า แล้ว หลังจากนั้นคุณก็จะได้อุปกรณ์ที่โผล่ขึ้นมา เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ กดเข้าไปได้เลย เป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมา ถึงแม้จะเป็นลูกของ Zigbee Gateway ก็ตาม ก็จะเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ ในการใช้งาน คุณสามารถที่จะดูสถานะตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ที่ผมชาร์จทิ้งไว้ก็อยู่ที่ 95% นะครับ แล้วปุ่มกดถามว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกคุณก็จะต้อง setting ตรงนี้ นะครับ จริงๆถ้าเป็น โทรศัพท์จอยาวรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะไม่ตกขอบนะครับ ของผมเป็นรุ่นเก่ามาก ผมใช้หลายเครื่องนะครับ อันดับแรก ที่คุณจะต้องมาตั้งก็คือ ตั้ง set border จริงๆ move forward ก็คือเปลี่ยนทิศทาง เราอยากให้หมุนขึ้นหมุนลงเป็นตัวเริ่มต้นก็ได้นะครับ move forward กับ backward ตรงนี้สามารถสลับกันไปกันมา เดี๋ยวคุณก็จะพอเห็นภาพเองนะครับ ไม่มีอะไร ส่วน border ก็คือขอบเขตบนสุด คือเราเปิดสุดได้แค่ไหน เราแค่เปิดไปให้สุดก่อนแล้วมาตั้งตรงนี้ ตั้งผ่านตัวแอปบนมือถือง่ายกว่า ถ้าเกิดคุณไปตั้ง border ผ่านตรงนี้มันจะยุ่งยากหลาย step นะครับ ผมแนะนำว่าให้ตั้งผ่านมือถือ เปิดให้สุดแล้วก็มากด upper limit setting เขาจะจำค่าตีดๆแล้วจะจำค่านะครับ แล้วก็ปิดให้สุด แล้วก็มาตั้งเป็น lower limit setting ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบเปิดข้างแหวกข้าง คุณก็ทำได้เช่นเดียวกัน จะเปิดจะปิดสุดก็ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดอีกแบบหนึ่งก็คือม้วนขึ้น เปิดสุด ม้วนลงสุดก็คือปิดสุดอย่างเงี้ยครับ คุณก็ หมุนให้สุด แล้วก็คุณก็มาตั้งเท่านั้นเองนะครับ ประมาณนี้ในการตั้งสามารถที่จะตั้งเวลาได้เป็น schedule นะครับ แล้วก็ตั้งเวลาให้ทำอะไรแบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างโอเคดีนะ เขาจะทำอัตโนมัติของเขาเองเมื่อถึงเวลา อันนี้ก็เป็นตัว smart อย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ตั้งนะครับ แต่เดี๋ยวคงตั้งเหมือนกันแหละ หลักการทำงานของตัวมอเตอร์ก็แค่หมุน ขึ้นหมุนลงเท่านั้นเอง แต่ว่าเราจะสามารถควบคุมผ่านระบบทั้งสองแบบได้นะครับ ผ่านทางมือถือก็ได้ ผ่านทางรีโมทก็ได้ ถ้าจับรีโมทก็ชี้กดจบนะครับ วางแค่นั้นเองนะครับ หลักการทำงานแค่นี้
เราสามารถสั่ง Google ให้เปิดปิดผ้าม่านได้นะครับ โอเค Google ปิดผ้าม่าน
ได้เลย กำลังปิดผ้าม่าน
ลองสังเกตดู ตัวโซ่หมุนแล้วนะครับ ประมาณนี้จะได้แค่เปิดกับปิดนะครับ ตอนนี้ปิดผ้าม่านอยู่ สมมุติว่าปิดอยู่นะครับ แล้วเราก็โอเค Google เปิดผ้าม่าน
โอเค กำลังเปิดผ้าม่าน
ก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถเปิดไปจนสุด ก็ถือว่าสะดวกดีนะครับ สามารถสั่งด้วยเสียงได้
ในการติดตั้งก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีผ้าม่านซึ่งเป็นแบบโซ่อยู่แล้วแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดตั้งแบบนี้ได้เลย ผมติดตั้งไปแล้ว แล้วก็มีการทดสอบไปแล้วนะครับ ในการติดตั้งก็ ติดตั้งตัวฐานแบบด้านหลังตัวนี้นะครับ ให้เผื่อด้วยนะ คุณก็ต้องวางแบบนี้ก่อน เผื่อระยะของการดึงเพิ่มนะครับเนี่ย ถ้าเกิดว่าใช้ไปสักพักหนึ่งโซ่หย่อนนะครับก็สามารถดึงถอยกลับไปได้อีกนะครับเนี่ยปกติผมอยู่เท่านี้นะ ผมก็จะตึงแบบนี้ใส่ประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนให้ตึงมือพอดีนะครับ ไม่ต้องตึงมากนะเนี่ยประมาณนี้ หลังจากนั้นคุณต้องสามารถเลื่อนลงอีกถ้าโซ่หย่อนนะครับเนี่ยผมเผื่อไว้เรียบร้อยแล้วถ้าดันให้สุดก็จะสามารถดึงได้ระยะอีกนิดนึงนะครับตอนนี้ไม่สุดนะ ให้คุณกะเผื่อแบบนี้ก่อนจะขันน็อตนะครับ โอเคเนี่ยได้แล้วล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็สวมฝาครอบปิด การติดตั้งไม่ได้ยุ่งยากนะครับผมลองเลื่อนขึ้นไม่ได้แล้วเพราะว่าสุดแล้วเลื่อนลงนะครับเนี่ยเริ่มหมุนแล้วนะครับ พอโซ่หมุน ก็ปล่อยเข้าไปนะครับการทำงานค่อนข้างช้านิดหน่อยนะครับ ลองอีกทีตอนนี้ผมจะ ปิดผ้าม่านนะครับการปิดก็ค่อยๆไหลลงมาแบบนี้นะครับ โซ่ไม่ค่อยตึงมากเท่าไหร่ก็โอเคประมาณนี้ได้ขอแค่ไม่ปีนคมของตัวเฟืองก็พอนะครับ โอเคหยุดก่อนแล้วก็เลื่อนเปิดขึ้นเหมือนเดิมนะครับเนี่ยเขาก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะครับช้าๆพอขึ้นไปสุดเท่าที่เราตั้งขอบเขตบนเอาไว้ก็จะหยุด ลองดูโซ่นะครับ โอเคนี่นะครับโซ่หยุดแล้วผ้าม่านไม่ได้ขึ้นสุดนะครับผมกดลง ผ้าม่านก็จะลงเรื่อยๆนะครับไปจนสุดขอบที่เรากำหนดของการปิดสุดนะครับประมาณนั้นนี่นะครับลงมาเรื่อยๆ โอเคลงมาข้างล่างนะครับ ไปเรื่อยๆก็ปล่อยให้เขาอัตโนมัติไป พอถึงขอบเขตสุดท้ายก็จะปิดเอง นี้กดเปิดนะครับเลื่อนขึ้นนะ พอเราเลื่อนขึ้นก็ปล่อยเข้าไปแค่กดเริ่มต้นเลื่อนขึ้นเท่านั้นเองก็ปล่อยให้เขาขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะช้าๆแล้วอัตโนมัติไปเรื่อยๆแบบนี้แหละครับ บางทีก็อาจจะรู้สึกว่ามันช้าไปหน่อยสำหรับบางคนแต่ก็เป็นอัตโนมัติก็ปล่อยให้เขาทำงานไปไม่ต้องรอนะครับแค่กด พอขึ้นไปสุด การเปิดสุดที่เราตั้งเอาไว้ ตั้งแต่แรกเขาก็จะหยุดการทำงานเองสังเกตที่โซ่นะครับ โอเคหยุดแล้ว เรียบร้อย ในการติดตั้งก็ประมาณนี้นะครับมีฝาครอบเรียบร้อยไม่ต้องตึงมาก ผมเอาไว้เป็นม่านแบบนี้ม่านด้านนอกกันแดดนะครับจะได้ไม่ต้องเปิดกระจกนะการติดตั้งก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับคุณสามารถเอาไปประยุกต์ใส่ม่านด้านในได้ ถ้าเป็นม่านด้านในแบบนี้มันจะหนักนิดนึงนะครับแล้วก็ต้องดูความฝืดด้วยต้องไม่ฝืดมากเกินไปนะครับถ้าเกิดฝืดมากๆเนี่ยมันจะมีเสียงดังเอี๊ยดเอี๊ยดแล้วก็น้ำหนักของตัวโซ่จะต้องรับมากเกินไปปกติใช้มือสาวเนี่ยจะโอเคกว่าเร็วกว่าแต่ถ้าเกิดคุณจะใช้แบบนี้คุณก็เช็คตัวเฟืองแล้วก็ดูความฝืดของผ้าม่านด้วยนะครับถ้าฝืดมากๆเนี่ยอาจจะโซ่ขาดได้นะครับเนื่องจากแรงบิดมันสูงนะ เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้เหมือนมือนะครับ ก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ผมประยุกต์ใช้กับผ้าม่านด้านนอกแบบนี้ค่อนข้าง work เลยทีเดียวนะครับทำงานอัตโนมัติ จะตั้งเวลาเปิดปิดก็ได้ หรือจะกดเปิดแล้วปล่อยให้ขึ้นสุดก็ได้นะครับ ค่อนข้างสะดวกดีนะครับ สินค้าตัวนี้มีวางขายแล้วในร้านค้าออนไลน์ลองกดเข้าไปดูได้นะครับ มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าเกิดใครมีคำถามก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะมาทดสอบแล้วก็ตอบให้นะครับ การใช้งานค่อนข้างโอเค สะดวกดีสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ